V-Strom ของเรานี้จะสามารถทำ Popcorn ให้คุณผู้ชมได้ดูได้กินกันหรือไม่ โอ้โห ออกมาอย่างเต็มเลย โอ้โห ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับกลับมากับผม GCT Rider นะฮะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆกันนิดนึงนะฮะคือผมได้ไปดูคลิปมาใน YouTube นะผมและเห็นของต่างชาติซึ่งช่องนั้นครับชื่อ Royal Jordanian นะครับผมเห็นเขาทำวิดีโอเกี่ยวกับ Popcorn ของ ของมอเตอร์ไซค์คือมอเตอร์ไซค์สามารถทำ Popcorn ได้จริงเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าวันนี้เจ้า V-Strom ของเรานี้จะสามารถทำ Popcorn ให้คุณผู้ชมได้ดูได้กินกันหรือไม่ เป็นไงไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นเราต้อง ก่อนอื่นเราต้องไปหาซื้อ Popcorn เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราไปซื้อกันก่อนไปเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะและทำการซื้อ Popcorn นะครับผมตอนนี้เราได้เจอของแล้วแหละ อันหนึ่งก็นะ ตกสี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นจัดไปไม่เสีย Popcorn ถุงเบ้อเร่อเลย เนี่ยได้ Popcorn มาแล้วทีนี้ เราจะทำการ วอร์มเครื่องกันก่อนนะครับผมเพราะว่า รถ Popcorn ของเรานั้นจะไม่กลายเป็น Popcorn ถ้าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำ Popcorn มันไม่ร้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสตาร์ทวอร์มเครื่องกันสักประมาณขีดสองขีดให้รถมันขึ้นอุณหภูมิกลางถึงร้อนก่อนนะฮะแล้วเราก็จะทำการ หยอด Popcorn ของเราลงไป นะฮะเราจะหยอด Popcorn เราลงไปเราก็จะสตาร์ทไว้อย่างนั้นเราจะดูซิว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นจังใส พร้อมไหมไปชมกันเลย ครับผมตอนนี้อุณหภูมิของท่อเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการยัด เจ้า Popcorn นี้ลงไปในท่อแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันจะสามารถทำ Popcorn ได้จริงหรือเปล่านะฮะ โอเคพอไหมไปดูกันเลยดีกว่าใส่เข้าไปเยอะๆหน่อยเราจะได้เห็นผลได้ชัดเจนถ้าเกิดใส่น้อยมันออกมาน้อยโอกาสออกของจะน้อยกว่าจะดูไม่ค่อยสะใจถ้าเกิดเราใส่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เยอะๆไปเลย เริ่มออกมาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> มันได้ผล <laughs> หอมกลุ่นกันเลยทีเดียว <laughs> กระเด็นติดรถเลย นี่คุณผู้ชมดู <laughs> มันออกมาจริงกิดดู <laughs> นี่คือ Popcorn จริงๆนะเอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> นี่นี่ <laughs> โอ้โหโอ้โหมากันเป็นชุด โอ้โห ออกมาอย่างเต็มเลยโอ้โห มากันไม่หยุดโอ้โหพุ่งเต็มกล้องเลยกูเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมมันสุดยอดไปเลยใช่ไหมอ๋อ อุ้ย บรรยากาศ Popcorn แฟนตาซี What โอ้โหอย่างเยอะ โอ้โหดูอย่างเยอะเลย นี่มันคือเครื่องทำ Popcorn ดีๆนี่เองนะโอ้โห ไม่เข้าปากเลยสักอันอุ้ย What the fuck อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เข้าปากสักอันเลย <laughs> สุดยอดไปเลยคุณผู้ชม <laughs> นี่ดูแฟนตาซี Popcorn ดูปัญญาอ่อนนะแต่ว่าแม่งสนุกดีว่ะ <laughs> จริง ผมจะพาไปดูอีกช็อตหนึ่งเดียว มาดูช็อตนี้ ดูซิมันจะผมจะกินได้สักกี่อัน และนี่ก็คือผลทั้งหมดของ Popcorn ที่เราได้กันเมื่อกี้นะฮะ อ่ะต่อมาลองดูซิว่า รสชาติมันจะเป็น ยังไง เชื่อได้ว่ารสชาติมันไม่น่าจะดีอย่างที่คิดนะนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินทีละชิ้นสองชิ้นเราจะกินเป็นกรอบๆกำๆเลยนะฮะนี่นะฮะนี่คือผลจากที่เราได้จากท่อท่อเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่ารสชาติเป็นไงฮะ มันก็กินได้นะแต่รสชาติมันจะเหมือนเขม่าวควันท่อ <laughs> มันเป็น Popcorn ที่รสชาติแปลกมากแนะนำว่าอย่ากินดีกว่านะโอเคนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Power Slide เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าคนแคร์กด Subscribe ติดใจกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน See you จุมบุยแล้วเจอกันคลิปต่อไป บาย